สามเหลี่ยมคายผสมกับตรีโกณมิติม.5 ทำยังไงมาดูกัน
อันนี้จะเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมซ้อนสามเหลี่ยมก่อนนะฮะ เขาให้สามเหลี่ยมใหญ่คือ A B C มานะครับแล้วก็มีด้านขนานก็คือ DE นะฮะตัวนี้ DE นะครับขนานกับใครขนานกับ BC นะครับสิ่งที่เขาให้มาก็คือ AE นะครับ AE ยาว1นะฮะ AE ยาว1นะครับแล้วก็ E ตัวนี้นะฮะ DB ยาว1เหมือนกัน ท้ายสุดก็คือ AD ยาว2 AD ยาว2นี้นะ โอเคนะครับ เป้าหมายเขาคือ BC ยาวเท่าไหร่นะถามหา BC x มีค่าเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหนะฮะข้อนี้จะเป็นสามเหลี่ยมซ้อน2ชั้นนะครับสิ่งที่เราต้องหานะครับก็คือเราต้องหาตัวนี้ให้ได้นะครับก็คือตัวนี้ ด้านนี้ หาได้ไหม หาได้ไหม AC หาได้ไหม สมมติว่า AC เป็นอะไรฮะเป็นตัวแปร y ดีกว่าโอเคนะครับวิธีการหา y ทำยังไงดีเราจะใช้สามเหลี่ยมคายนะครับจะมีสามเหลี่ยมใหญ่กับสามเหลี่ยมเล็กสามเหลี่ยมใหญ่คือตัวนี้ นะสามเหลี่ยมก็คือ A C B คล้ายกับสามเหลี่ยมเล็กสามเหลี่ยมเล็กก็คือตัวอะไรก็คือสามเหลี่ยมนี้ นะครับใช้มุม A เป็นมุมร่วมนะฮะ60เหมือนกันตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับก็ เป็น A นะครับ E แล้วก็ D นะครับ ซึ่งสามเหลี่ยมใหญ่ก็ที่เป็น y แล้วกันนะสามเหลี่ยม AB นะ AB ยาวเท่าไหร่1กับ2บวกกันได้3ส่วน AD ยาว2นะฮะแล้วก็ AE ยาว1นะครับโอเคเป้าหมายคือ y นะฮะมีค่าเท่าไหร่เนาะ ก็เอาสามเหลี่ยมใหญ่ตั้งนะครับสามเหลี่ยมใหญ่ก็คือ y ความยาวตั้ง หารด้วยเลขอะไรฮะ AE ยาว1ส่วนสามเหลี่ยมใหญ่ตัวนี้ด้านนี้ AB ยาว3หาร AD เท่าไหร่ยาว2นั้น y มีค่าอะไรครับ y ก็มีค่าเป็นคูณควายนะฮะคูณ1ไปก็ได้3เป็น2เหมือนเดิมนะฮะตัวนี้อันแรก นั้น AC นะฮะ AC ยาว นะฮะ ยาว3เป็น2นะครับก็คือ 1.5 เนี่ยนะฮะ จากนั้นเมื่อเราได้ความยาวนี้แล้วนะครับมันก็จะเข้าสู่กฎของโคไซน์นะครับ พอเรารู้ว่าด้านนี้นะครับด้านนี้เป็นเท่าไหร่ ด้านนี้ได้3รูท2ด้านนี้3ใช่ไหมอยากรู้อะไรครับอยากรู้ BC นะฮะก็คือด้านตรงข้ามมุม อยากรู้ x มีค่าเท่าไหร่เนาะ
ใช้กฎของโคไซน์เมื่อรู้3ด้านกับอีก1มุม
เป้าหมายของเราคืออยากได้ BC ใช่ไหม
ใช้กฎของโคไซน์
ด้าน BC ตัวนี้ ยกกำลังสองจะเท่ากับด้านประกอบมุมนะฮะ60 องศาเนี่ยยกกำลังสองนะครับก็คือ AC จับยกกำลังสองแล้วก็ AB จับยกกำลังสองนะครับลบ2เท่าของด้านประกอบก็คือ AC กับอะไรครับกับ AB นะครับโอเคไหม มาคูณกับ cos อะไรครับ cos มุมเซตาคือ cos มุม60นั่นเองนะครับ งั้นเราแทนค่าไปครับ BC ต้องการหาเนาะให้เป็น x แล้วกันนะครับส่วน AC รู้แล้วเนี่ย3ส่วน2นะครับยกกำลัง2นะครับ AB เท่าไหร่ AB รู้แล้วก็คือ3นะฮะ ลบด้วย2เท่าของ3ส่วน2นะครับคูณกับ3 cos 60ก็คือ1ส่วน2ฮะตัดทิ้งไปนะฮะตอนนี้ โอเค1ส่วน2ก็3ส่วน2กำลัง2เป็น9ส่วน4นะกระจายกำลัง2เข้าไปนะครับบวกกับ9ลบด้วย ตัวนี้2ตัด2ไปนะฮะ3 3เป็น9 9หาร2นะข้อนอน่าจะเป็นเลข4นะครับก็เป็นเลข9ทำส่วนให้เท่ากันนะฮะคูณ4หาร4นะครับก็ตัวนี้ส่วน1นะคูณ4หาร4ไปนะฮะได้9 4 36นะครับลบด้วยนะอันนี้ก็คูณ2หาร2ทำให้เป็นส่วนเป็น4นะครับ2 9 18นะครับ36นะฮะมาลบกับ18เหลือ18 18บวก9ก็เป็นอะไรครับ27หาร4 4อะไร5 4 6 24นะครับ24เหลือ30 4อะไร4 7 28นะฮะเหลือ20 4 5 20นะฮะ 6.75 ครับ เท่านี้จบไป